ลองจินตนาการดูว่ามีรถคันหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เร็ว แต่เร็วระดับที่คุณแทบหายใจไม่ทัน ดีไซน์เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ พร้อมเทคโนโลยีล้ำๆที่โลกยังไม่เคยเห็นนี่คือ ThailandMissile M แปด AGS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถสุดโหดที่กำลังทำให้วงการไฮเปอร์คาร์สะเทือนทั้งโลก และที่โหดกว่าความแรงก็คือราคาของมัน วันนี้ผมมาจะพาคุณไปดูว่าทำไมรถคันนี้ถึงถูกเรียกว่า มิสไซล์บนถนน และราคาที่คุณได้ยินอาจทำให้คุณอึ้งไปเลย บอกเลยคลิปนี้ไม่ดูคือพลาด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ UNIQUE CAR AUTOS ช่องสำหรับคนรักรถที่ชอบความเร็ว ความแรงและการอัปเดตเทคโนโลยีรถล้ำสมัย ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดเกี่ยวกับรถที่แรงที่สุด แพงที่สุดและหายากที่สุดบนโลกนี้ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ เพราะที่นี่เรามีแต่ของโหดๆให้คุณดู ThailandMissile M แปด AGS กลายเป็นชื่อที่ดังไปทั่วโลกตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวจริง รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยงานวิศวกรรมสุดประณีตและแอโรไดนามิกขั้นเทพที่ออกแบบมาให้เป็นรถที่เร็วที่สุดของยุค แค่เห็นครั้งแรกก็รู้เลยว่ามันไม่ใช่รถธรรมดา เส้นสายเฉียบคมตัวถังเตี้ยติดพื้นและไฟหน้าเลดแบบใบมีดที่ส่องแสงคมเหมือนดวงตานักล่าในความมืด ข้างหลังติดตั้ง diffuser ขนาดใหญ่ที่พร้อมจะรีดอากาศออกเพื่อสร้างแรงกดระดับสุดขีด เครื่องยนต์ของ เอ็ม แปด AGS คือหัวใจที่ทำให้ทุกคนพูดถึงมันมาพร้อมขุมพลังไฮบริด Powertrain รวมเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด แปดจุดศูนย์ ลิตร twin turbo เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงที่ทำงานร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ให้พลังรวมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า พลังระดับนี้ทำให้มันสามารถพุ่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง หนึ่งจุดเก้า วินาทีเร็วขนาดที่เครื่องบินเจ็ตบางลำยังต้องอาย ความเร็วสูงสุดที่ถูกเคลมไว้คือ สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง ถ้าตัวเลขนี้ทำได้จริงมันจะกลายเป็นหนึ่งในรถ production ที่เร็วที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา เทคโนโลยีที่เป็นจุดเด่นของ เอ็ม แปด AGS คือระบบ AGS หรือ Adaptive Glide System ซึ่งเป็นระบบอัจฉริยะที่ปรับ Aerodynamic ตามสถานการณ์จริงแบบเรียลไทม์ ขณะที่คุณขับด้วยความเร็วสูงระบบนี้จะกางปีกเล็กๆ และสปอยเลอร์เพื่อเพิ่มแรงกดทำให้รถเกาะถนนเหมือนติดกาว และเมื่อเข้าโค้งด้วยความเร็วสูง มันจะลดแรงต้านลมเพื่อให้คุณควบคุมรถได้อย่างแม่นยำสุดๆ ภายในห้องโดยสาร เอ็ม แปด AGS คืออีกหนึ่งความล้ำดีไซน์แบบ cockpit ของนักบินเจ็ตล้อมรอบตัวผู้ขับ หน้าจอเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมดพร้อม HUD แบบโฮโลกราฟิกที่แสดงข้อมูลสำคัญ เช่นความเร็วการนำทางและระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าเบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับแรง G สูงสุดใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์แบบพิเศษที่เบาแต่แข็งแรง พูดถึงดีไซน์และเทคโนโลยีแล้วมาถึงเรื่องที่ทุกคนอยากรู้กันบ้าง ราคาของ ThailandMissile M แปด AGS ปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ สี่จุดแปด ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทไทยใช่ครับ ฟังไม่ผิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านสำหรับรถ หนึ่ง คัน และจะผลิตเพียงแค่ ยี่สิบห้า คันทั่วโลกเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ข่าววงในบอกว่ากว่าครึ่งของจำนวนนี้ถูกจองไปแล้วโดยมหาเศรษฐีและนักสะสมรถชื่อดังทั่วโลก ทำไมราคาถึงสูงขนาดนี้ เพราะรถทุกคันประกอบด้วยมืออย่างประณีต ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกรดเดียวกับที่ใช้ในอากาศยาน ลูกค้าสามารถเลือกปรับแต่งสีวัสดุภายในและแม้แต่ขอให้ทีมวิศวกรออกแบบชุดแอโรไดนามิกพิเศษสำหรับการใช้งานในสนามแข่งเท่านั้นก็ได้ ความพิเศษแบบนี้ทำให้มันไม่ใช่แค่รถ แต่คือผลงานศิลปะเคลื่อนที่ ถึงแม้จะมีราคาโหดแต่ เอ็ม แปด AGS ไม่ใช่รถที่มีไว้ตั้งโชว์เฉยๆ เพราะในการทดสอบหลายสนามทั้งในยุโรปและเอเชียนักขับหลายคนบอกว่ารถคันนี้ควบคุมง่ายยกว่าที่คิดมาก ระบบไฮบริดยังช่วยให้สามารถขับแบบเงียบสนิทในโหมดไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เมื่ออยู่ในเมืองและเมื่อคุณพร้อมจะปลดปล่อยพลัง วี แปด ก็แค่กดคันเร่งเสียงคำรามของมันจะทำให้หัวใจคุณเต้นแรงขึ้นทันที คำถามคือถ้าคุณมีเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทคุณจะเลือกซื้อ ThailandMissile M แปด AGS หรือคุณจะไปเอา Bugatti Chiron หรือ Koenigsegg Jesko แทน คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยครับว่ารถคันไหนคือความฝันของคุณ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆที่รักรถเหมือนกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะพาคุณไปดูรถที่แรงกว่าแพงกว่า และหายากกว่าเดิมแน่นอนขอบคุณที่รับชม UNIQUE CAR AUTOS ครับ ต้องการให้ผมทำเวอร์ชั่นพูดเร็วแบบสายซิ่ง เหมือนในคลิป YouTube รถซิ่งไทยไหมครับ ให้ใส่เสียงประกอบเครื่องยนต์เสียงเบรกเสียงซิ่งลงในสคริปต์ด้วยไหม เพื่อให้ทีมตัดต่อทำงานง่ายขึ้น หรือให้ผมทำสคริปต์พร้อมพากย์เสียงในสไตล์ YouTube ไทย ไปเลย อยากให้ผมทำเวอร์ชันนี้ให้ยาวประมาณ สามถึงสี่ นาทีพอดีสำหรับวิดีโอไหมครับ หรือให้ผมจัดให้เร็วจัดกระแทกใจ สอง นาทีแบบไวรัล